อันนี้ใส่ชุดที่คุณยายซื้อให้ใช่ไหมน้องการใส่พอดีเปล่าคะพอดีค่ะพอดีเลยไหมลูกพูดพอดีเลยชอบไหมโอยมีกี่ชุดน้องการได้กี่ชุดลูกชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียวล้วใส่ลำไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ชุดลำต้องสวยกว่านี้ใช่ไหมลูกต้องเป็นกระโปรงเหี่ยนใช่ไหมใช่เปล่า น้องการว่าจะไปหาป้าจิมอยู่ใช่ไหมแต่น้องการเมารถฮะชุดลำชุดลำแล้วน้องการเมารถน้องการจะไปหาป้าจิมได้ไหมละ่ะได้ได้เอาแล้วจะไปอ้วกใส่รถได้หรืออ้วกไหมอ้วกเลยโอ้ย อ้วกเหมือนเดิมมันแหละก็เหม็นเหมือนเดิมแหละอ้วกลงถูกเปล่ากินอะไรล่ะนะกินอะไรกินอะไรอะเอาให้ประพัดดูที่กินอะไรช็อกโกแลตเดี๋ยวก็ฟันหรอไม่สวย,ดวยเด้อเตี้ยตอดปอดมันแปลงฟันด้วยกินแล้วก็แปลงฟันเหรอกินเสร็จแล้วก็แปลงฟันสมบัติใช่ไหม แป้งเป็นเหรอเป็นได้แป้งยังไงทำยังไงทำท่าเอาถุงว่างลงก่อนเอาถุงว่างแป้งขึ้นแป้งลงหรือเปล่าอ๋อโหเบลกสิเบ๊อ ขยับมาทางนี้ขยับมาทางทีวีลูกอ่ะลมเลยเอ้ยเอ้ยหมเวลาอัดละ